รีวิวชีวิตคุณจ่อยศรีพาเพลินในวัย 2 ขวบกว่าๆค่ะ อยู่บ้าน 4.5 ล้านไม่ต้องผ่อนนะคะ แถมมีทาสรับใช้อีก 3 คนเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังมีของเล่นตุ๊กตา 20 กว่าตัวค่ะ 20 กว่าตัวจริงๆ ที่วางอยู่ตรงนี้ไม่นับข้างหลังนะคะ ได้มาฟรีค่ะ พี่ FC และแม่ซื้อให้ มีงานทำนะคะ ใช้ง่ายใช้คล่องอยู่ค่ะ เร็วหยิบรีโมทให้แม่หน่อย หยิบรีโมทให้แม่หน่อย เร็วเร็วเอารีโมทให้แม่หน่อย แม่จะเปิดทีวี รีโมทอยู่ไหน หยิบรีโมทให้แม่หน่อย เร็วๆแม่จะเปิดทีวีหยิบได้ไหมคะ เอามา เอามา เอารีโมทมา โอเค เก่ง โอ้ยเห็นไหมใช้งานได้ ไม่ใช่ดีแต่นอน ไม่ใช่ดีแต่นอนนะคะ มีงานทำใช้งานได้ค่ะ กระเพาะอาหารผิดปกติตั้งแต่กำเนิดนะคะ คือกินไม่รู้จักอิ่ม ไม่รู้จักพอค่ะ ขอกินตลอดเวลา <laughs> เนี่ย กินดีอยู่ดี ไม่มีอด มีกินยันนอนอ่ะ เที่ยงคืนอ่ะ ก่อนนอนก็ได้กินเนี่ย โอ้โห อาหารดีๆ มีกินชาตินี้ก็ไม่หมดนะคะทุกคน <laughs> มีเป็นลังๆ เห็นไหมคะ เหลือส่งต่อในชาติหน้าได้เลยค่ะ <laughs> เยอะมากๆ เสื้อผ้า เยอะแยะมากมาย ตู้ไม่พอแล้ว ล้น ล้นค่ะ แล้วก็ปลอกคอผ้าพันคอ แค่บางส่วนเอาออกมาไม่หมด เยอะ เยอะกว่าดิฉันผู้ซึ่งเป็นแม่หมาอีกค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผิดปกติคือหูค่ะ สั่งไม่ค่อยได้ค่ะ สั่งแล้วแกล้งมึนแกล้งไม่ได้ยินค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งคือกำลังกวนตีนแม่โออยู่ <laughs> สวยค่ะ โสดค่ะ สวยโสดไม่มีผัว เพราะกลัวมาย่างกินนะคะ คุณพาเพลิน ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณพาเพลิน <laughs> คุณพาเพลินสวยโสดไม่มีผัว เพราะกลัวมาแย่งกินค่ะ <laughs>